วันนี้มักสาวไทย
มักสาวไทยก็สิเป็นหยัง คันมักก็เอากันแหละเนาะ
ข้าจะมักเขา เขาบ่มัก
นี่แหละปัญหา มักแต่เขา เขาบ่มัก
เขาบ่มักก็ไปหาคนที่เขามักเขาแหละเนาะ มันบ่มีผู้เดียวเด้ ผู้หญิงคนไทยนะ มันมีสุภาษิตของฝรั่งอันหนึ่งเขาบอก
ก็ไก่
เคิ่งคนเคิ่งผี
สบายดี สวัสดี ภาษาไทยสวัสดีเนี่ย สวัสดีกับหยังเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอีกบ่
เออ
สวัสดีเด้อนี่บ่แม่นบ่ ลาวปนไทย
สวัสดีเด้อ เด้อ ลาวปนไทย สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เออ
เออ มาเด้อพี่น้อง กินซกเล็กนำกันวันนี้
เอาคน เอาคน
ทีมงาน
เอาไปนะ
พ่อครัวก็คือเชฟจากไหน สกลนครบ่
สกลนคร
สกลนครพี่น้อง เพิ่นว่าเค้นมาสุดฝีมือ เพิ่นว่าเฮ็ดสู่กินว่ากินแล้วเบ็ดปักหูก็บอกเพิ่นว่า ผมแซ่บ
เฮ็ดเลียตีนเลียมือ
เออ <laughs> ปรุงแล้วบ่
ยัง
ยังบ่
มาปรุงมา
โอ้ ได้หลายเติบเนาะ ซื้อมาเท่าไหร่นี่
โลครึ่ง
โลครึ่ง 15 ขีด ฮอดบ่ 15 ขีด
โลหนึ่งอยู่เมืองไทยตอนนี้ก็ 300
300
จักมันเป็นจักบาทเด้อ ทาง 300 เป็นเงินจักบาท จักบาท
จักเลยเด้อ แต่ไล่เป็นเงินกีบนี้ เอา อย่ามัน อย่ามัน บ่ว่ากันตัวนะ เอาตัวใหม่บัดนี้ อีหยังมีผัก ผักหยังนี่
ผัก เขาเอิ้นผักหยังนี่
ผักหยัง ภาษาไทยเอิ้นผักหยัง
ผักชีฝรั่ง บ่
ผักชีใบเลื่อยบ่ตัวนี้
หอมห่อ หอมห่อ
หอมห่อ
โลโซ โลโซขนาดไหนซุ่มนี่ถ้าโลโซ ตอนแรกก็กินบ่เป็นเนี่ยพี่น้อง
มากินกับเพื่อนพี่น้อง มาลองชิมฝีมือเพิ่น เพิ่นว่ามือเชฟ เชฟเก่าพี่น้อง เคยตั้งร้านขายซกเล็ก หอมบ่
หอมเลยเนาะ
ยังจะขั้นตอนนี่
ประมาณ
ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ก้อยนี่
50
50 เปอร์เซ็นต์ 50 เปอร์เซ็นต์ ได้แต่ซอยเนาะ ซอยกับมาเพียมาบ่ มาเพียบ่ แซ่บ อันนี้ก็ซอยผักหอมพี่น้อง ทีมงานพี่น้อง มื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงมื้อนี้
ซอย สูตรสกลนะครับ
สูตรสกล โอ้ สูตรสกล
สูตรลับมันมีอยู่อย่างเดียว คันแม่นจะเฮ็ดให้แซ่บนะ
ว่าจังใด
เฮ็ดให้แซ่บนะ
ว่าจังใด
เฮ็ดแล้วเขาต้องเอาใส่ปากแซ่บแน่นอน
โอ้ ไหน โอ้ เคล็ดลับเพิ่นพี่น้อง
เคล็ดลับคนสกลนี่
ถ้าไป FC ชาวสกลน่าจะฮู้ดีว่า อันนี้ก็แม่นแผนกซอยพี่น้อง หอมซี หอมใบเลื่อย เริ่มแล้วบ่นี่ เริ่มลงมือแล้วบ่นี่ อันขอสูตรในจักเล็กน้อยบ่ได้บ่ ได้อยู่ติ
สูตร 16 20 สูตร
อ๋อ
เอาใหม่ ทบทวนใหม่พี่ มันบ่ทัน
16 20
พริกป่น พริกป่น
พริกป่นพี่น้อง
พริกป่นเด้อพี่น้อง
สิลองซิมเบิ่งบัดนี้
มักเผ็ดก็ใส่
ฝีมือพี่น้องคนไทยจัดให้เต็มที่มื้อนี้
มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย อันนี้
เพิ่นว่าแนะนำให้เอาไปตั้งฮ้านอยู่ลาวเลยเพิ่นว่า
ข้าวคั่ว คันไผมักแหย่ก็ใส่ได้หลาย
อีงตามความมักของไผมันเนาะ
ผงนัว ผงนัว
แป้งนัวพี่น้อง แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้อยผมหล่น บ่แม่นเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่หลายอีกผมหล่น มีหยังอีกบาดนี้ นี่คือ
ปลาร้า ปลาร้า
ปลาร้า ปลาแดก
ใส่จักหน่อย พอให้มันได้กลิ่นมันนะ
ใส่น้อยก็ได้กินโลดแล้วปลาแดก
ได้กลิ่นมัน
อ้าว อ้าว
เลือดคือกัน
ทางบ้านบ่วะ
เลือดงัวนี่ไหม
น่าจะคือกันแหละ โลหิตบ่ <laughs> เนาะ ตัวนี้ตัวที่ขาดบ่ได้ เพิ่มสี เพิ่มสี โอ้โห บาด
เอาก็คน
เพี้ยกับเพี้ยสดๆ เลยพี่น้อง
มันมีไอ้นั่น
เอาตอนเช้า
ทำไมพี่ดูมือพี่เก่งๆ มันขาดอะไรสักอย่าง
น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว สักหน่อย สักหน่อย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห สิ่งที่คาดบ่ได้เข้าพรรษา โจ๊ะ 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 บ่ทันซะแล้ว นี่วะ
ทันแล้วเดี๋ยว
พี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นสิโชว์อันนี้เนี่ย
ตอนแรกก็กินบ่เป็นเด้อพี่น้อง มันมาอยู่กับพี่น้องทางนี้ล่ะ
เออ
เขาพาเฮ็ด เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
สุดยอด กี่คำกี่คำก็ยังเหมือนเดิม
สุดยอด
มันต้องจังซี่ ไปกันได้ ไปกันได้
เลียตีนเลียมือสูตรนี้นะ
อยากให้แซ่บต้องเอาเข้าปากอยู่วะ
สูตรนี้ได้เดียว
มันเป็นต้นตำรับของ
อันนี้ได้จ้ะ อันนี้เป็นซอยๆ บ่นี่ ซอยจ้ำเลยบ่นี่
ซอยจุ ซอยจ้ำ
ซอยจ้ำ
จ้ำบอกเลย
อ๋อ ซอยจ้ำ ซอยจุ
ทางเฮาซอยจ้ำ ทางนี้ ทางนี้
อันนี้ก็ซอยจ้ำพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ย่าง ย่างหยัง ย่างเสือวะ
เสือร้องไห้
บ่แม่นย่างงัวบ่ ย่างงัว ย่างงัวเนาะ
ย่างงัวมันยังคือเสือ
ไม่ เขาว่าเสือร้องไห้
เสือร้องไห้ โอ้ ประวัติมันมีเยอะเดี๋ยววะ มันมีหลายนะ มันมีหลายนะ โอ้ ลาวปนไทยอะคักไป
เอ้า
สกล สกลปนคำม่วนพี่น้อง กันเอง กันเอง เอาไปนี่เลยบ่ หรือว่าบ่มีแนวนั้น
บ่มีแนวนี้เลย เอาไป เพียวๆ แล้วนะ
เอาไป เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ครบหน้าครบตาแล้ว พร้อมลุยแล้วบัดนี้
พี่ซื้อมาโลครึ่ง ลองดูก่อนว่าจะกินกันไหม
พาเข้าสามัคคีพี่น้อง จวดๆ กันเลย เริ่มเลยบัดนี้
เริ่มเลย เริ่มเลย
พี่ซิมได้กี่เลย
เอา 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 ปั้นเขา
คนละปั้น คนละปั้น
ปั้นเขาไว้จังนิดหน่อย
กินแล้วพาน้องไปเล่นนะ พี่น้อง เสือฮ้องไห้
คนไหนบ่มีความฮักก็สิไห้คือเสือแหละ
ถ้ามาซื้อเป็ดเลยนี่ โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
ซื้อเดี๋ยวพวกตัวสิถอนขนนำบ่
ถอน เดี๋ยวผมเคลียร์ให้หมดทุกอย่าง
ต้องรับประกันจนย่างเสร็จเลยสิว่าบ่
คันลาบเป็ดนี่เฮาย่านอย่างเดียว เฮ็ดให้พวกตัวกินนี่ เฮาย่านหม้อที่เฮาคนหม้อมันเสียพร้อม
บ่
มันได้เลียกิน มันได้เลียกินฮอดหม้อพุ่นเด้ มันได้กัดยา มันกัดกินฮอดหม้อนะ
ว่าไปอีก
แต่หม่อมพ่อหม่อมแม่เพิ่น เขาเอิ้นผักชีลาว
แม่นแหละ
ลืมนะ ลืม
แม่นแหละ แม่นแหละ
ผักหอมป้อมได้ผักหยังกะ อันนี้ผักชี บ้านเฮาเอิ้นผักชี
ไอ้ชีใบเลื่อย
ชีใบเลื่อยก็นี่ใบเลื่อยก็ได้
โอ้ นี่เนาะ ใบเลื่อย ใบอันนั้น
พอนี่ประสบการณ์จักปีเลย
250 ปี
ประสบการณ์เนาะ นับย้อนหลังก่อน พ.ศ. บ่ ก่อน พ.ศ. อยู่บ่
ถ้ามันเฮากินผู้เดียวเนี่ย
มันสิบ่เบิด
สี่ห้าคำก็
กินข้าวม่วน
สามมื้อกันบ่
คนเดียวเลย
คนเดียวเลย จนบูดจนเน่าเบิด
โอ้ ซั่นก็ซื้อมากินคนเดียวแล้วนี่กัน
เรื่องไหน
มามื้อจักสามตอน สี่ตอน ห้า หกตอน เจ็ดตอน
โอ้โห
หมดเลย
ตับมาด้วย
เอาเท่าไหร่
นี่พี่น้อง
11
ยังเยอะ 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 ค่อยกินค่อยเล่น บุญบ้านเฮา
เอาไว้กินแน่
เขาเอิ้นหยังนี่
ส้ม
หมากส้ม
มะนาว
หมากเปรี้ยวเหรอ
ว่าไป
หมากเปรี้ยวเหรอ หาฮีดอยู่ หาฮีด มีแต่เคยกินอันลาบเป็ดอุดร ยังบ่ได้กินอันซกเล็กสกลนคร อ๋อ ซกเล็กสกลนครเหมือนเนาะ แม่นบ่
ซกเล็กเจ็ดเด้ ซกเล็กเจ็ดเด้
นางสวรรค์เคยกินบ่ นางสวรรค์เคยกินนะ
แบบไหน บ่จักเลย
เมืองลาวแม่
เคยกินบ่เนาะ
เขามีโครงการอยู่
บ่
เขาจะไปซื้อที่อยู่เมืองลาว
มา
บาดนี้
ว่าไป
เอา โอ้ เป็นเรื่องเป็นราวเลย จัดไป
บาดนี้ เข้าไปศึกษาเบิ่งแล้ว
ซื้อที่ผมไหมพี่ เยอะนะ
คันแม่นอยากได้ที่อยู่เมืองลาวนี่
ว่า
มันต้องมีเมียอยู่หั่น
โอเค เห็นดี
พูดว่าต้องมีไอ้ <laughs> มีเมียบ่ได้
เอาแม่นบ่
เดี๋ยวปัญหาเกิดเหรอ
กระจกอันแล้ว ยังไหม ยัง ไม่เป็นไร เอาเปิดไฟเขียวอยู่วะ
ฮะ
เปิดไฟเขียวอยู่วะ
บ่
บ่
อันนี้ก็เข้าพรรษาแล้ว เข้าพรรษา เข้าไปแล้ว ลองเข้าพรรษาเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วบ่พ้อไผก็เลยออกมา
ว่าไปเจ๊
บ่เห็นไผเลยเนาะ
มันเหงาอยู่ผู้เดียวเลยออกมา
อ๋อ
เข้าพรรษาจะบ่มีคนเข้าพรรษา
ถามบ่ว่า
หมอนี่มักสาวไทยอยู่
มักสาวไทยก็สิเป็นหยัง คันว่าก็เอากันแหละเนาะ
ข้าจะมักเขา เขาบ่มัก
นี่แหละปัญหา มักแต่เขา เขาบ่มัก
เขาบ่มักก็ไปหาคนที่เขามักเขาแหละเนาะ มันบ่มีผู้เดียวเด้ ผู้หญิงคนไทยน่ะ
มันบ่มีผู้เดียว แต่มันบ่มีไว้
เออ ก็ต้องใจเย็น ถ่าไปเรื่อยๆ เบิ่งท่าทางเขาบ่มักบ่เอาเฮา เฮาก็เซาเลยเนาะ
แม่นๆ
มันเสียเวลาซื่อ
บ่ยาก
เสียเงิน 1,500 แล้วมักโลด
ม่วนดีนะ เป็นคนดีเด้
ให้เกียรติเมียเนาะ
โอ้ย ภาษาเมีย ไผสิบ่ย้าน
ว่าไป
ต้องสิเว้าถึงสุภาษิตฝรั่งเนาะ
โอเค โอเค ยังบ่สุดกิน มันขัดจังหวะก่อนนะ
ผบ.สูงสุดเนี่ยครับ
ผ
ผบ.สูงสุด
ประตูยังบ่ทันล็อก
ไปซื้อใหม่นะ
ผู้บัญชาการ
เงินมีแต่แบงค์
ผู้บัญชาการสูงสุดของงานนี่ ถ้าเขาบอกมาเขาต้องเงียบ
เอามาแล้ว ไว้นะ
กษัตริย์บ่ได้ คันกษัตริย์อันงบประมาณทั้งหลายแหล่นี่เขาบ่ให้เฮาเบิดเลย เขาจะมากินมาอันกับอันน้องกับนุ่งแบบนี้บ่ได้เด้ เขาปิดงบประมาณทันทีเลย
บ่ มันเป็นจังได๋
เบิดความสนุกความสนานเลยนะ วีวี เอาเงินมาจัก 5,000 หนูมาแจกลูกน้องนี่ผู้ละพันนี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
บาทจบก็พันละ 200 เด้อว่ะ
ก่อนนี่เขาสิเว้าให้ฟัง
โอเค
เอาเว้าต่อหน้าเลย
เออ
จ่มหลายปวดขาปวดแข้งปวดขา เฮาโมโหหลาย ตีนเดียวเลยแล้ว มันจ่มหลายเฮาโมโห
เปล่า
เฮาก็จังซี่เลยแล้ว
โอ้
เพิ่นก็ โอ้ย คือมีแฮงกับเท้าเหยียบเหยียบได้ด้วยเนี่ย แต่ตีนเลย ภาษาหยังเนี่ย
นั่งฟังแต่โดน
ดีแต่มันออกรูปแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นรูปแบบอื่น โอ้โห
โอ้ย เขาถือมีดอยู่
จังได๋ปลาเฮา
เออ ปลาเฮากินดีนะ
กินดี
กินดีเนาะ ปลากินดี ตอดดีขนาดนั้น
เออ เขาย้ายกระชังมาใหม่ให้เหมาะ
ค่าตกเท่าไหร่ 1,500
ฮะ
เออ พูดแล้วเออ
1,500
พูดแล้ว
1,500 แล้ว
1,500 ขึ้นหรือบ่เดี๋ยวนี้
1,500 ซื้อเหล้าเลี้ยงลูกน้องอีก 500 ยายกีฬาก็ 2,000
2,000 ต้องได้มากี่โล ไปครั้งหนึ่ง
โอ้ย ไปกลับก็ประมาณ 7-8 กิโลเมตร
โอ้
ปลาก็มีอยู่เด้ คอมเมนต์อย่างละ
เออ มันต้องมักปลาสดเนาะ ปลาสดบ่
สดนั่นแหละ ใส่ตู้เย็นไว้ เขาก็เอามาละลายน้ำแข็ง
สดก็สด เขาปืนเขานำเขาบ่ทัน เขาก็สดเอาเขา
โอ้
เล่นอะไรกันดีนี่
เย็ด บังไกไปเกิด คือมันเริ่มมันสิบ่ปลอดภัยแล้วตัวนี้
มันทางนี้แค่นี้มันลงอยู่
มา มา เอา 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 เอา
กินบ่ลาบเป็ดยังบ่แลง
เอาตัวนี้ให้มัน เอาตัวนี้ให้มัน
บ่ อันเขาอ่านเกมแล้วว่า นี่ย่างกี่ได้คือกิน มันสิอิ่มไปฮอดบ่าย 3 ไปแล้วนะ นี่เขาอ่านถึงยามมื้อแลงนี่ เขาสิไปซื้อเป็ดมาจักโตนี่ โอ้ย เห็นบ่เขาแสดงให้เบิ่งหั่น เขาย่านผัวเมีย